ครับกราบสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับพบเจอกันอีกหนึ่ง EP กับพี่ชอบตรงไหนพี่ทักพี่โทรพี่ add ไลน์มานะครับ 094 757 0556 add ไลน์เบอร์นี้ได้เลยครับพี่ครับผมมีพระกล่องพี่หลวงปู่ทวดปู่ทิม ปลุกเสกครับปี2503ครับพี่ ยังมีอยู่ครับนี่สามกษัตริย์พี่สวยครับพระสวยเหรียญสวย นี่ครับแกะนั่นตึ๊บเลยเหมาเข้ามาได้พี่เหรียญสวยมาก อย่างสวยเลยพี่ สวยแบบนี้ทุกเหรียญเลยพี่ กล่องนี้มี3องค์ก็900 บาทจ้ะพี่900หลวงพ่อโสธรกรมตำรวจครับ แบบนี้พี่กล่องกำมะหยี่อย่างดีเลยพี่ ให้กล่องหนังอย่างดีกล่องหนังอย่างดีเลย เป็นเนื้อสามกษัตริย์ นี่ครับพี่700ครับ700 บาทครับพี่แล้วมีพระบูชาหลวงปู่ทวดจ้ะพี่เอ้ยไม่ใช่เพราะเงินแม่พูดผิดพูดถูก นี่ตั้งหน้ารถนะพี่นะ900พี่องค์นี้900อ่ะ เนี่ยสวยมากเลยไม่ต้องไปวัดเลยพี่นี่ตั้งหน้ารถกำลังดีเลยพี่ขึ้นหิ้งตั้งหน้ารถหลวงพ่อเงินบางคานนะพี่สวยวิ่งเลยพี่สวยวิ่งเลย นี่900ครับพี่ นี่ครับไม่ต้องไปวัดแล้วพี่โอ้โหไปวัดแพงนะอย่างนี้ไม่ต่ำกว่า 3,000 นะพี่ที่วัดเนี่ย อะไรก็ช่างที่ออกจากวัดจะแพงหมดเลยพี่ นี่ เหมาเข้ามาได้ยังสวยเลยครับพ่อเงินบางคานพี่ หน้าตัก3 นิ้วนะฮะ นี่ครับลมดำกิ๊บๆเลยสวยๆเลยพี่สวยมาก เอา900อ่ะพี่ปลายทางบวก100นะ ปลายทางบวก100นะพี่นะเป็นพระบูชานะถ้าพระเครื่องอ่ะพี่ปลายทางบวก50 บาท โอนเงินสดส่งฟรีพี่ เหรียญเนี่ยพี่ เหรียญเก่าครับทองแดงกระไหลเงินเนี่ย600นี่ทองแดงกระไหลทองครับวัดหนังปู่เอี่ยม600แล้วก็ ปู่สุขวัดโพไซทองครับเดี๋ยวปู่สุขวัดโพไซทองอย่างสวยเลยพี่ 600พี่เพิ่งได้พ่อเดิมมาใหม่ เพิ่งได้ของพ่อเดิมมาใหม่ สวยมาก โอ้โหพี่พ่อเดิม นี่ สวยมากครับพี่นี่หลังคาโบสถ์พี่หลังคาโบสถ์ รุ่นหลังคาโบสถ์หรือเพดานโบสถ์ สวยครับพี่ สวยครับสวยจริงๆเพิ่งได้มาเมื่อกี้ฮะ เก่าสวยอ่ะ เอาไปดูครับนี่สแคปดูนะ ข้างพี่เนิน นี่ ครับพี่ นี่ครับจานที่สวยเลยพี่เพดานโบสถ์นะรุ่นนี้ครับ สวยมาก พ่อเดิมครับ นี่ พระองค์นี้ถือว่าสวยเพราะยังไม่แตกอ่ะ พอปั๊มท้ายๆรุ่นนี้ น่าจะแตกครับจมูกจะแตก นี่ถือว่า แรกๆนะไม่แตกครับสวยครับ เพดานโบสถ์ พอเดิมโอ้โหไปดูยิงดูข้างเลย เฮ้ยใจละลาย 1,000 บาทครับเอา 1,000 บาทเพดานโบสถ์ อยากจะขาย 1,500 พันเดียวพอครับ เขี้ยวเสือพ่อปานพี่ 2,500 เลี่ยมเงินครับเฉพาะค่าเลี่ยมเงินก็เป็นพันแล้วพี่ สวยฉ่ำเลยพี่เนี่ย นี่ครับตัวยังใหญ่ท่านนิ้วโป้อะ 2,500 บาท พี่ครับ พี่ครับ ฝากช่อง นะครับนัดพระเครื่องด้วยนะพี่นะ ครับ ช่องน้องใหม่อีกหนึ่งช่องนะพี่นะฝากหน่อยนะครับพี่แล้วนะครับ พี่ผมส่งของนะครับส่งของเยอะวันวันหนึ่งเยอะมากครับพี่ วันหนึ่งเยอะมากครับพี่นะครับ ถ้าเกิดว่าส่งผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะพี่นะถ้าส่งแบบพระผิดพลาดอย่างเงี้ยผมก็รับผิดชอบให้นะครับผมยินดีคืนตังค์นะพี่นะถ้าเกิดว่าไม่แบบผิดพลาดแต่พี่ไม่คนละองค์หรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็มีผิดพลาดกันบ้างนะพี่นะผมคืนตังค์ให้เลยนะครับ เมื่อวานผมก็เจอเคสหนึ่ง คืนตังค์ให้ก็ไม่เอา นะครับว่าผมเสียหายผมบอกผมคืนตังค์ให้คืนตังค์ให้เลยเขาว่าผมใหญ่ ส่งบางทีพระส่งเยอะวันหนึ่งอะพี่มันก็มีผิดพลาดบ้างครับผมก็บอกทุกคลิป นะถ้าไม่ใช่ผมก็คืนตังค์ให้ไม่ใช่เท่าที่องค์ที่บอกมาอ้าวส่งผิดอย่างเงี้ยผมก็คืนตังค์ให้เลยเขาก็ไม่เอา นี่ครับพี่ 2,500 บาทครับ 2,500 บาทครับพี่ นะครับผมก็จะพยายามไม่ให้ผิดพลาดนะพี่นะ นี่พระส่งเยอะครับคนแพ็คมันสับสน นะครับเรายังระบบชาวบ้านอยู่พี่ยังไม่ได้คอมพิวเตอร์ครับ นี่ครับพี่นี่ครับเจ้าสัวครับงาแกะหลวงปู่บุญครับสวยมาก900ครับพี่900ครับ900ครับพี่พี่ชอบพี่โทรพี่ add ไลน์มาครับพี่แล้วก็ นี่ครับพี่ ตะกรุดพิสมร ปู่เอี่ยมวัดหนัง นี่ครับ นี่1,500ครับพระเลี่ยมเงินนะ 1,500 บาทครับพี่ นะครับ ถ้าเกิดว่าเขาส่งเราไม่ตรงปกแล้วติดต่อไม่ได้ไม่ยินดีคืนตังค์เนี่ยก็เรียกว่าโกงนะครับแต่ผมไม่เป็นอย่างนั้น นะครับผมคืนตังค์ให้เลยทันทีครับ ถ้าไม่ตรงปกนะบางทีไม่ผิดพลาดกันนะพี่ น้อยครั้งนะที่จะผิดพลาดนะครับแต่มันก็ต้องมีบ้างนะพี่ นี่ครับพี่ ลิงจับเข่า ลิงจับเข่านี่ครับปู่ซุน หน้ากระบี่อย่างสวยเลยครับ600พี่ชอบพี่โทรมาครับพี่ชอบพี่โทรมาครับพี่ นี่ครับ นี่เจ้าตากมหาราช เป็นหลวงปู่ทิมปลุกเสกครับพี่ สวยเลยพี่เนื้อนวะครับ มีโค้ดตอก โอ้ยังสวยพี่ ยังสวยอ่ะ600 600ครับพี่ <coughs> พี่ครับ ผมมีเหรียญพร้อมถุงวัดเดิมหลวงพ่อกวย หลวงพ่อกวยนี่กระไหลทองนะ เอ้ยไม่ใช่พี่ทองฝาบาทแม่ แกะยากอีกอะ พัดสวยด้วยฮะ นี่ เป็นเหรียญทองฝาบาทครับ จานเห็นไหม สวยเลย600พร้อมถุงเนี่ย600พี่ สองวัดเดิมๆเลย จานที่สวยเลยพี่ ทองฝาบาทแล้วก็อีกหนึ่งเหรียญ เหรียญนี้ก็สวย พร้อมถุง นี่ พร้อมถุง แบบไหมพี่นะ แป๊บนะครับพี่ นี่ของใหม่อ่ะพี่ ผมไม่เคยแกะเลยอ่ะ จานเลย ถุงก็จะคับหน่อย อย่างสวยเลยพี่ ไม่ตัดปีกเนี่ย600 บาทพี่ พร้อมถุงแบบนี้เลย ถุงคับเปี้ยเลยพี่ เดี๋ยวค่อยใส่เดี๋ยวค่อยใส่ นี่ครับ แล้วก็มีตะกรุดอาจารย์เฮงไพวัน นี่สวยครับ อาจารย์เฮงไพวันพี่ ว่าทันหลวงพ่อเดิมปลุกเสกด้วยนะ นี่ครับตะกรุดอาจารย์เฮงไพวันครับยังสวยเลยพี่ จานเต็มเลยเนี่ยจานเต็มเลยพี่ดอกเนี้ย600 600ครับ พี่ชอบพี่โทรครับพี่ กามช้างน้ำ ปุถิบุรหารไล่แกะเสือ เขามัน Google แล้วพี่หาโคตรยากเลยเนี่ย กามช้างน้ำ ปุถิบุรหารไล่พี่เครื่องรางปุถิม เอา600 600ครับ600 บาทครับพี่ พระปิดตาแร่บางไผ่ เหี่ยงเก่าเลย สวยมาก600เขี้ยวเสือพระปาน บ่งฟ้า600พวกเงินพิมพ์ขี้ตาครับพี่สวยครับนี่หัวเป็นบาทพระ สวยครับ อย่างสวยเลย สวยมาก สวยมาก600 600ครับพี่ ทอดทองสุก วัดโพไซทอง อุดผงก้นอุดผงครับ600นี่ตะกรุดใบลานพี่พอกข้าง ผมดูเป็นหลวงพ่อม่วงไว้บ้านทวนนะพี่นะ600 นี่หล่อโบราณพี่เต่าหลวงปู่หลิวครับ หล่อโบราณหายากนะพี่นะพระเลี่ยมทองเก่ามาครับเนี่ยเอา900 900นะฮะ ดูน่าใช้น่าใช้น่าใช้ แล้วก็ ชัยวัฒน์ห่มคุมครับพี่เนื้อสำริด เป็นพิมพ์ห่มคุมครับพระชัยวัฒน์ วัดบวรองค์นี้ครับพี่600 600ครับพี่ ปิดตาปู่เอี่ยมวัดหนังนี่องค์นี้ก็สวยครับ600พี่ครับ พี่ครับ หลวงพ่อเดิม ไม่ใช่ พูดผิดโอ้โหบ้าไปแล้วนี่หลวงพ่อกวย ไม่ใช่อีกแล้ว ผมก็เนาะโอ้ สมองคิดอะไรไม่รู้ พอทันขาย นี่อย่างสวยเลยพี่ดูทรงตอนแรกเหมือนหลวงพ่อกวยไงพี่ มาส่องดูอ้อพ่อท่านขาย นี่พ่อท่านขาย ออกว่าธาตุน้อยยังสวยเลย พี่นี่พ่อท่านขายอ่ะ สวยมาก ออกว่าธาตุน้อยอ่ะ สวยครับพี่600 600ครับ600พอดูว่าระฆังกันนะพี่เนาะ พิมพ์ใหญ่อกวีโคตรสวยเลยพี่600นี่ครับ วัดระฆังองค์นี้ก็พิมพ์ใหญ่คนนี้ พี่ครับมวลสารเพียบเลยเกศทะลุซุ้มด้วยสวยมาก พระสมเด็จวัดระฆังครับพี่ โอ้โหพี่เอ้ยโคตรสวยเลย600ครับ600ครับพี่และองค์สุดท้าย องค์สุดท้ายนี่พี่พ่อกวยพิมพ์นี้หายากนะ นี่พิมพ์นี้หายากพ่อกวยพี่ฐานโต๊ะขาโต๊ะเนี่ย พี่พิมพ์นี้หายากครับพ่อกวย600ครับพี่ EP นี้ต้องกราบสวัสดีนะครับพี่แล้วพบเจอกันใหม่ใน EP ต่อไปนะครับ